ยายติ๋ม ข้อยเห็นอีบุ๋มลูกเจ้านั่นมันล้างผลาญ
เจ้าเห็นจะใช่มันจะไปจัดการมัน
พุ่นละอยู่แถวร้านค้าพุ่นละเดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่ง
ไอ้ผมมันล้างผลาญ
นี่นี่
นี่ว่าล้างผลาญ
เอาล้างผลาญตัวละนี่
ล้างผลาญเนี่ยว่าน่ะเล็กมันเป็นบ้าเลยที่นี่
คักเนาะสี่สิบ
คักครับ
แต่ว่ามันขาดอิหยังจักอย่างอยู่เลย
โอ้ขาดกับแกล้มเนี่ย
ขาดกับแกล้มบ่เฮ็ดจังไดเนาะ เฮ้ย
สุดที่รักข่อยอยู่ไสหนอ เอิ้นแค่นั้น
บวมบวม
ฮะ
อัน มานี่นะมานี่มานี่
ไม่เอาล่ะ
มานี่นี่ไปหากับแกล้มแม่นะบ่มีกับแกล้มนี่
กับแกล้ม
แม่นไปหามาให้แน่
ได้ได้เดี๋ยวไปหาให้แป๊บนึงนะ
มีอันไหนก็เอามาโลดไป
โอเคโอเคหาแป๊บเดียวนะ
จักความเนาะ
จักความอยู่ดีเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพ่อ
นี่
อิหยังน่ะหั่น
กับแกล้ม
ฮะนั่นบ่กับแกล้ม กับแกล้มว่าซั่นโอ้
โอ้
เฮ้ยบ่ต้องห้องติดกันหรอก น้ำสะแตกนั่นกินบ่จักเลิกจักเดียว ปีใหม่แล้วก็ยังอยู่คือเก่าก็ยังกินบ่จักพ่อ มันจะพากันกินให้มันอิ่มก็เขาบ่อิ่มหรอกห่าแหลกลากสูเอ้ย กินคักๆตายแล้วก็แล้วหรอกกินคักกินแน่ปานนั่นกินแล้วพอแล้วกินบ่จักพ่อจักเลิกกินบ่จักอิ่มจักเต็มห่าแหลกลากสูเอ้ย
มาเฮาลงตัวล่ะ
เพิ่นอนุญาตแล้วมันซะ
แม่นเพิ่นอนุญาตแล้วให้เฮา จู